สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม อ่ะคลิปนี้ผมพาเพื่อนมาดูวิธีทำให้แรงดันน้ำมันเท่ากันในสวน ซึ่งหลาย ๆ คนก็มีพื้นที่เนาะสี่เหลี่ยมผืนผ้ามั่ง สี่เหลี่ยมคางหมูบ้าง อันนี้ผมมายกตัวอย่าง 2 อันครับ ระหว่างสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับสี่เหลี่ยมคางหมู ผมทำเกษตรผสมผสานมาตั้งแต่ปี 59 ครับ ผมออกจากงานมาก็มาทำสวนเนาะ แล้วปัญหาที่ผมเจอก็คือระบบน้ำนี่แหละ ก็หมดไปเยอะครับ ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ครับเพื่อนๆไปทำดูว่าเออเนี่ยผมทำแบบนี้มันได้ผลแบบนี้ เพื่อนๆก็ไปลองปรับใช้เอา เพราะว่าบางทีเราจ้างเขาทุกอย่างเสมอไป มันก็เสียค่าใช้จ่ายมันเยอะเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูครับและอธิบายว่าใช้แบบไหน ผมใช้ปั๊มเป็นปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ 48 โวลต์ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้ปั๊มตัวใหญ่นะครับ 2 นิ้ว เนื่องจากผมวางระบบท่อแค่ 2 นิ้ว จริงๆ ถ้าใช้ซ้ำปั๊ม 3 นิ้วก็ได้นะครับ อัดลงท่อ 2 นิ้วมันก็จะแรงกว่า แต่ว่าผม มีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณเนาะ ผมก็เลยเอาตามงบประมาณที่มีอยู่ และการใช้งาน ทีนี้ในโซนที่ผมพามาดูนี่ก็คือห่างจากตัวปั๊มเนี่ยประมาณ 300 กว่าเมตร ถ้าตีเป็นปลายสายก็เกือบครึ่งโลครับ เพราะว่ามันจะมีสายย่อยสายอะไรต่างๆ เวลาเราฟังเขาก็จะมีเมื่อก่อนเนาะตอนผมดู YouTube ใหม่ๆ ตอนที่ผมทำ YouTube ไม่เป็นเนาะ ผมก็จะดูเขาเขาบอกว่าท่อประธานท่อแขนงท่อ กรรมการด้วยมั้งผมไม่รู้หรอกแต่ทำไมมันเยอะจังอ่ะมาดูวิธีการผมครับ ระหว่าง ผมวาดให้ดูเลยครับว่าเป็นแบบไหนอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องแล้วมาดูครับมา ในส่วนตรงนี้ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจก็แอดไลน์มาผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปนะครับแล้วมาคุยกันได้ผมไม่ได้คิดเงินหรอกครับให้เพื่อนๆไปปรับใช้เอาเอง เพราะว่า ผมไม่อยากให้เสียเงินทิ้งเยอะอย่างผมโซนนี้เมื่อก่อนผมปลูกฝรั่งกิมจูครับตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นไผ่เพราะว่าผมห่อฝรั่งไม่ทันฝรั่งเหลือแค่ครึ่งเดียวตรงนี้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ยาว 65 เมตรกว้าง บิ่งนี้ 30 ประมาณ 30 เมตรครับไม่ถึงอะ65คูณ25แล้วกันอะประมาณเนี้ย ผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แล้วผมใช้ท่อหลักเป็น 2 นิ้ว ท่อย่อยเป็น PE 20 มิลอ่ะเดี๋ยวผมวาดให้ดูนะว่าทำแบบไหนให้แรงดันมันเท่ากัน มือก็ไม่ค่อยถนัดเนาะ อ่ะอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ ทีเนี้ยเวลาผมต่อมาก็จะมีวาล์วตรงนี้เนาะ การต่อปกติทั่วไปเราจะต่อแค่นี้ แล้วก็มีท่อแขนง แบบนี้ เยอะๆอย่างนี้ ของผมเนี่ยท่อแขนงตรงนี้ในส่วนฝั่งนี้มี 16 เส้นนะครับ ตรงนี้ 20 มิล ตรงนี้ 2 นิ้ว ซึ่งเวลาเราเปิดน้ำมาเนี่ย แน่นอนครับ ไอ้ที่มันอยู่ติดกับท่อหลักเนี่ยน้ำมันแรงเลยทีเดียว แต่ฝั่งเนี่ย <laughs> มาเหมือนเยี่ยวเลย ขออภัยครับ บางทีพูดไม่สุภาพ มันไม่ได้แรงเท่ากันไง วิธีการผมก็คือผมต่อท่อหลักแบบนี้ แล้วก็วนมาด้านหลัง แล้วก็วนมาด้านหลังอย่างนี้ ส่วนตัวที่วนด้านหลังเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น 2 นิ้วก็ได้นะครับ ของผมเนี่ยผมใช้เป็น 40 มิล ในส่วนตรงนี้นะครับ 40 มิล ก็ตรงนี้เป็น 2 นิ้ว พอเราต่อแบบนี้เราก็ต่อหัวท้ายเนี่ย อันนี้คือท่อหลักนะครับ ท่อเดียวกันเป็นตัว U หัวท้ายเนี่ย ให้ตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยน้ำไหลหากัน ทุกเส้น แค่นั้นครับ แรงดันในระบบเนี่ย เท่ากันหมดเลย หรือถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆต่อตรงนี้ มานี่ด้วยก็ได้ แต่มันก็เป็นการสิ้นเปลืองเนาะเพราะว่าเส้นนี้ก็วิ่งหาข้างหลังอยู่แล้ว แค่นี้ก็โอเค ต่อให้มันเป็นวงกลมหรือตัว U ก็ได้ อันนี้ง่ายครับสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้ที่ผมทำเนี่ย มันไม่ใช่เป็นแนวชันนะเพราะว่าพื้นที่ผมเนี่ยปั๊มที่อยู่ใกล้บ้านทางนู้นเนี่ย มันสูงกว่าฝั่งเอ้ยมันต่ำกว่าฝั่งนี้แค่ประมาณ2 เมตรเอง ปั๊มก็ส่งมาไกลอยู่ แต่พื้นที่ที่มีปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ตัวนี้สิครับ เดี๋ยวผมไม่มีอะไรจับผมขออนุญาตใช้เท้านะ เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ แต่ผมขอต่อเป็นวาดเป็นตรงนี้แล้วกัน มันเป็นอย่างนี้ครับพื้นที่ตรงนี้ อันเนี้ย ยาวมา 60 เมตรเหมือนกัน แต่ตรงเนี้ยขึ้นมา 14 เมตร ฝั่งนี้ 50 เมตร แล้วมันเป็นแบบนี้ เนี่ยฮะ อันนี้คือปัญหาเลยว่าเฮ้ยแล้วจะต่อยังไงอ่ะถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งท่อหลักผมก็เหมือนเดิมครับ พาดยาว 2 นิ้ว วาล์วตรงนี้เหมือนกัน วาล์วผมจะรด ผลไม้หรือผักอะไรต่างๆเนี่ยผมจะแยกเป็นโซนนะฮะ มันจะง่าย เพราะว่า ในหนึ่งหัวเนี่ยผมจะตีประมาณ 200 ต้น 150ถึง200 ต้นต่อการเปิดหัวสปริงเกอร์หนึ่งครั้ง ตัวท่อ 2 นิ้วเพราะว่าปั๊มผมมันไม่ใหญ่ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าผมใช้ปั๊มแบบไหน ทีเนี้ย พอเราต่อท่อแขนงแบบนี้ขึ้นไปเนี่ย เยอะ โอ้ยปากกาผม ไม่เป็นไรเพื่อนดูรู้อยู่แล้ว ไม่ใช่คนไม่ฉลาดนะ เนี่ย อันนี้2 นิ้ว อันนี้20 มิล แน่นอนครับ มันแรงแค่ตรงนี้ ตรงนี้สั้นเนี่ยมันแรงหมดแหละ มันแรงถึงตรงนี้เลย แต่ตรงเนี้ย ตรงนี้7ต้น สบายๆครับ20 มิล ตรงนี้20ต้น เรียบร้อยฮะ ไปได้แค่ตรงกลางเนี่ยฮะ ตรงนี้อย่าพูดถึง <laughs> ไม่แทบไม่ไหลเลยครับ ผมก็เอาระบบตรงนี้มาใช้ ต่อตรงนี้อีกทีหนึ่ง นี่ พาดกลาง ออกซ้ายขวา แรงครับ แรงแค่ส่วนตรงนี้ หัวท้ายหัวท้าย อันนี้แรงหมดเลย ตรงนี้เป็นปัญหาเหมือนเดิมครับ มันไกลจริงๆนะ50 เมตร แล้วทีเนี้ย เราใช้แค่ ท่อ PE 20 มิลทำไมไม่ใช้ 25 ตอนผมซื้อผมไม่มีตังค์เพราะผมออกจากงานมาผมใช้เงินเดือนแค่2 เดือนสุดท้ายมาทำสวน ผมก็เลยวางระบบไปแล้ว ตัวนี้ผม ใช้ตัวที่พาดเนี่ยเป็น 50 มิลเพราะผมได้มาฟรีเนาะ ทีเนี้ยปัญหาอีกอันก็คือเนี่ยไอโซนตรงเนี้ย มันก็ไหลไม่แรงมันแรงแค่ใกล้ท่อหลักเหมือนเดิมอีก แต่ตรงเนี้ยมันแรงเท่ากันหมดเลยเพราะว่ามันมีท่อหลักขนาน ผมก็เลยเลือกต่ออย่างนี้นะครับ เว้นช่องเอา ใช้ท่อ 32 มิล 32 มิลมันไม่แพงครับ มันก็ ใกล้เคียงกัน 1 นิ้วเนาะ1ม้วนเนี่ยตรงนี้ก็คือราคา 1 ม้วน 100 เมตรเนี่ยก็ประมาณ 1,000 บาทบวกลบครับ แล้วแต่ช่วงนะ ช่วงนี้ไม่แพงหรอก ผมก็ต่อตรงนี้ฮะขึ้นมานี่เลย ไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้นะ ต่อจากท่อหลักอันแรกเลยเนี่ย โยงมาด้านหลัง แล้วก็ไขว้ไปอีก ไขว้3ทางเข้าหาตัวด้านหลัง ทำ2ที่ 32 มิลดันไปเนี่ย2ที่ เพราะฝั่งเนี้ยมันมี 11 แถว ตรงนี้เว้น2ทางนี้ก็เว้น2แล้วก็ตรงนี้น่าจะ1 2 3น่าจะ5แล้วก็ทำตรงนี้ขึ้นไป32 มิลจากท่อหลัก2นิ้วตรงนี้นะฮะขึ้นไปตรงนี้ก็ต่อ3ทางเข้ามาอีกชนกันข้างหลังแรงดันเท่ากันหมดเลยนี่จบปัญหาครับเพราะว่าถ้าพื้นที่แบบเนี้ยมันง่ายไอสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเนี่ย แค่ต่อเป็นตัวยูก็จบแล้วฮะแรงดันน้ำเท่ากันหมดอ่ะหลายคนบอกอุ้ยมันเปลือง มันเปลืองแน่นอนครับผมไม่ได้เถียงว่ามันเปลืองหรือมันไม่เปลืองแต่ถามว่ามันได้ผลไหม แรงดันมันเท่ากันทั้งระบบเราจะทำอะไรน้ำก็ได้เท่ากันหมดมันก็ง่ายเรา control ได้จ่ายจบทีเดียวครับมันก็เปลืองจริงเพราะการทำสวนไม่มีอะไรที่ไม่เปลืองหรอกครับถ้าจ้างเขาเปลืองกว่าถ้าไม่ได้ดังใจเปลืองกว่าเดิม ส่วนตัวเนี้ยมันยากไอ้สี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย ตรงที่ผมปลูกฝรั่งอยู่ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำแบบนี้ฮะ เพื่อนๆคนใดไม่เข้าใจก็ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปโทรถามปรึกษากันได้ครับไม่คิดตังค์หรอกเพราะว่า ไม่อยากให้เพื่อนเสียตังค์เยอะเหมือนผม และนี่อย่างหนึ่งนะฮะนิดนึงอย่างตรงนี้ เพื่อนๆหลายๆคนก็คิดว่า ถ้าเราไม่เดินรอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมวาดใหม่นะ เพราะว่ามันไม่ติดแล้วเนี่ยพื้นที่เดียวกันถ้าเกิดวางท่อหลักตรงกลาง แล้ว เดินท่อย่อยเนี่ยออกซ้ายขวาได้ไหมได้ครับได้เหมือนกัน ได้เพราะว่าพวกสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมันง่ายแต่20 มิลเนี่ยฮะ ถ้ามันเกิน8ต้นไปแล้วเนี่ยแรงดันปลายเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะครับมันเล็ก แต่ถ้าเป็น25มิลผมก็ไม่เคยใช้มันอาจจะดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ถ้าถามว่า16มิลผมเคยใช้16มิลเนี่ยผมตีให้แค่5ต้นแค่นั้นนะครับ6 7ได้ไหมได้แต่มันไม่ได้แรงไงครับมันแรงสู้5ต้นไม่ได้มันจะสม่ำเสมอกว่าแต่ถ้าวิธีการต่อหัวท้ายชนกันเนี่ย ผมว่ามันโอเคกว่าในส่วนตรงนี้อย่างที่ผมทำอันนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับมันง่าย ง่ายที่สุดง่ายมากๆ แต่พอเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูอย่างที่โซนปลูกฝรั่งนี่โอ้โหบันเทิงเลยฮะ ยาก ก็ดูครับว่าเราปลูกอะไรใช้น้ำแบบไหนอันไหนที่เหมาะสม ก็เลือกใช้อย่างผมเลือกใช้มินิสปริงเกอร์ก็เพราะว่า ปั๊มผมเล็ก แล้วก็สิ่งที่ผมปลูกก็ฝรั่งกิมจูแค่นี้ไผ่อย่างเงี้ย ก็อาศัยรดให้มันนานหน่อยแค่นั้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนใดทำ สวนทำอะไรอยู่ก็ดูเป็นแนวทางนะครับในส่วนตรงนี้สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาแชร์ประสบการณ์เรื่องวางระบบน้ำให้มันเท่ากัน แค่นี้นะครับมันอาจจะเปลืองค่าใช้จ่ายอาจจะอะไรก็แล้วแต่ครับตรงนี้ก็ไปดูเอาเพราะว่าผมก็หมดกับตรงนี้มาเยอะก็เอาประสบการณ์ที่ทำมาเนี่ยมาแชร์ให้ดูคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ